สบายดีน้องอุบลเนาะ มาหาน้องอุบลครั้งแรก
มื้อนี้ก็พาทีมงานเนาะ มามอบนมแอนมัมให้น้องอุบลกับผลไม้ ทางผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศไทยเพิ่นกะเห็นความอีตนน้องอุบลที่ถือพาเนาะ แล้วกะสงสาร เพิ่นก็เลยให้สาวกึ่มมามอบนมกับน้ำ กับไอ้ผลไม้เนาะ
ลองกอง
มังคุดกับลองกอง
สามอย่าง
น้องอุบลนมนี่คือเจ้ากินมื้อละกล่องก็ได้ มันมีจักกล่องบ่นี่ เพราะมันจะซอยให้เฮาบ่เมื่อยเด้อ มันสิให้บำรุงร่างกาย มีวิตามินครบถ้วน สารอาหาร สารอาหารครบถ้วนเนาะน้องอุบล
น่าสิมี 12 แพ็คเนาะ แก๊สหนึ่งนี่
12 แพ็คก็กินได้เกือบเป็น
โอ้ ถ้ามื้อละกล่องกะหลายเดือน น้องอุบลก็แกะเบิ่งว่ามีจักกล่อง
เฮากินแล้วมันสิเฮ็ดให้เฮาถือพาเฮาบ่เมื่อย เฮาได้สารอาหารครบ พอเฮากินข้าวมันก็บ่มีวิตามิน หรือว่าอาหารครบห้าหมู่ เฮาอยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะ บางมื้อก็กินข้าวใบเกลือแม่นบ่ บ่มีแนวกินนะ
เด็กน้อยก็บ่มีวิตามินแน่นอนทำท้องเนาะ
จะขาดสารอาหารแล้วเนาะ
เคยไปฝากท้องอยู่บ่เนาะ
ยังอยู่ บ่ได้ไป
คือบ่ไปฝากโฮงหมอเมืองนี่ ก็บ่ได้แพงปานใด
บ่ได้ไป
สุขศาลาก็ได้
สุขศาลาบ้านเฮาก็ได้จ้ะ อยากฮู้ว่าเด็กน้อยแข็งแรงบ่หั้นนะ
น้องก็ยังว่าสิไปอยู่กับแม่อะ คันได้ฝากก็คงสิได้ไปฝากอยู่สุขศาลาบ้านเฮานี่แหละ
โอ้
มีรถออกทางนอก
เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีให้ถามว่าไปฝากท้องได้บ่ หรือว่าซื้ออาหาร ซื้อนมมาให้น้อง บำรุงน้องได้บ่ เพิ่นว่า ทีแรกเพิ่นก็อยากให้ข่อยนี่พาไป แต่ว่าเพิ่นน่ะอยากให้เจ้าได้กินอาหารดีๆ ก็เลยให้ข่อยมามอบนี่ให้ แล้วก็ถาม จักเดือนแล้วเจ้าถือพานี่ 3 เดือนบ่ เอาแม่ว่ามื้อนี้คือจักเดือนเจ้า
โอ้ย
ไปได้ นอนเพิ่นก็เว้าซั่น
ต้องไปเอ็กโกเบิ่ง
โดย
ไปเอ็กซเรย์เนาะพี่น้อง เอ้ย บ่แม่น อัลตราซาวด์เนาะพี่น้อง
ยังบ่จักปานใด
ไปอัลตราซาวด์แล้วสิฮู้อายุครรภ์เนาะ สิฮู้ชัดเจนเนาะพี่น้อง
ไปมาลูกใหญ่ก็ผิดกัน
เจ้าเมื่อยอยู่บ่
โดย ก็เมื่อยอยู่หน่อยนึง
เมื่อยเพลีย
แพ้ท้องบ่
อืม
ปกติ
อยากกินส้มกินหยังเก่งบ่
กินก็ปกติคือกัน
ปกติเนาะ
โดย
บัดเรื่องของอันนี้ เพิ่นบ่ได้มารับผิดชอบบ่ อันพ่อของลูก
บ่ เพิ่นก็ได้เอาเมียแล้ว
เอาเมียแล้ว
โดย
เอามา เอามาก็บ่ฮู้หรอก นี่ก็เว้าชื่อแหละ
เฮาก็บ่ฮู้ เขาบ่มีความรับผิดชอบเนาะ ว่าง่ายๆ เนาะ
แม่น
อ่ะ เอาตรง บ่มีความรับผิดชอบ ถ้าเจ้าเป็นลูกผู้ชายแท้ เจ้าต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เจ้าเฮ็ดเนาะ อันนี้ก็
อายุเพิ่นน่ะก็หลายเติบบ่
27 28 ปีแล้ว
โอ้ ก็อยากครึ่งคนแล้วเนาะ
น้องก็ 17 ปี
ถ้าสิว่าน้องอุบลก็เป็นเด็กน้อยเนาะ ถืกตั๋วก็ว่าแม่นเนาะ
สาวอุบลถูกต้มเนาะ
เผลอๆ นี่ 27 28 นี่ เขาว่าเขาต้องมีลูกมีเมียแล้ว
อันนี้น้องก็ยังบ่ฮู้อันนี้ก็
เขาจึงมาตั๋วมาหลอกเฮา เอ้า
โดย น้องก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาเมียก่อนนี่บ่ หรือว่าเอาหลังน้อง อันนี้ก็บ่ฮู้ เพิ่นมีบ่มี เพิ่นก็เว้าว่าเอาเมีย น้องก็บ่ได้สอน
บางเทื่อก็บ่อยากรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองเฮ็ดเนาะ แล้วก็บอกว่าเอาเมียแล้ว
โดย
โอ้ น้องอุบลบอกว่าน้องอุบลท้อง แต่เพิ่นว่า
เพิ่นก็เว้าตัดเลยว่าเอาเมียแล้ว
โอ้ยเนาะ เป็นแบบนี้
ตั้งแต่แยกกันก็บ่ได้เคยเห็นกันเลยบ่
บ่ อันนี้น้องก็ไปเห็นกันในงานวันเกิดคือว่านั่นแหละ กะน้องก็กินเมามาแล้ว น้องก็บ่รู้สึกหยังหั้นนะ
เขาจะว่าก็ถืกมอมเนาะ
โดย
มอมเบียร์มอมเหล้า มี FC ถามมาว่าเป็นหยังทางบ้านเฮานี่เอาเรื่องบ่ได้บ่ จับบ่ได้บ่ มันก็บ่แม่นเนาะพี่น้อง อาจสิว่าหนึ่งมากะ เฮาก็เกิดความเบื่อหน่ายเนาะน้องอุบล ในเมื่อเขาบ่รับผิดชอบในสิ่งที่เขาเฮ็ด เฮาก็ มันก็ต้องปล่อยผ่านแหละ ก็สู้อุปสรรค แล้วก็ต้องเลี้ยงลูกเฮาแม่นบ่ เฮาสิเป็นอะไรอาวรณ์ให้เขามารับผิดชอบ ในเมื่อเขาบ่มีความรับผิดชอบ เฮาก็ต้องปล่อยผ่านเนาะ
โดย
แต่หมาก็ยังฮักลูกมัน อันนี้คนแท้ๆ มันบ่ฮัก เฮาก็ต้องสู้แม่นบ่เนาะ
โดย
บ่ต้องไปสนใจ เป็นกำลังใจให้สู้ๆ เด้อ เจ้าก็ยังอายุยังน้อยยังงามอยู่ เฮาบ่ต้องไปท้อแท้กับชีวิต
อย่าไปคิดอันนั่นแหละเนาะ แม่น ไปคิดจะฆ่าตัวตายได้เนาะ เด้
บ่ได้คิดสั้นติ
บ่ บ่ได้คิด
มีแม่มีพ่อให้กำลังใจอยู่ บ่เป็นหยัง สู้ๆ หนึ่งมาฮะ อายุยังน้อยเนาะ สิเว้าให้ฟัง หน้าตาก็ยังงาม บ่ต้องไปคิดสั้น บ่ต้องไปคิด บ่ต้องไปคิดท้อ ข้อยเป็นกำลังใจให้เจ้า ข้อยก็อยู่บ้านเดียวกับเจ้า ข้อยคิดว่าเจ้ายังสิมีอนาคตที่ดีกว่านี้
ให้แม่พี่น้องเบิ่งแม่เฒ่าน้องอุบลเนาะ เพิ่นก็นั่งค้ำคาง
สบายดีแม่
แม่เฒ่ากับแม่ก็ให้กำลังใจดีอยู่ติ
กับป้าเพิ่นสบาย
อันนี้ป้าบ่
อันนี้ป้า
อันนี้คุณน่ะป้าบ่แม่จะไปไส
ป้าบ่
จักเห็นแม่ย่างไปทางนอก
โอ้ ป้าแม่เฒ่าเนาะ
เพิ่น
ย่างงัวย่างหยัง
คนเฮาเนาะพี่น้อง ลูกสิชั่วส่ำใดกับพ่อแม่ก็ถิ่มบ่ได้ เมื่อเป็นมาก็ต้องฮักลูกเฮาคือเก่าแม่นบ่
เวลาให้ก็ให้แน่เนาะ
พ่อเจ้าได้
ถิ่มกันบ่ได้ดอก ลูกเต้า
ให้อย่าให้ได้ดีเนาะ
ก็ให้บอกเฮาก็อยากให้ได้ดี ก็ว่าบ่อยากให้นั่นแหละ มันให้แล้วมันเป็นไปแล้วบัด
แม่น
ฆ่าก็ตาย ซื่อบัด
คนหนึ่ง
ถิ่มก็เสียดาย ไปก็ขี้เดียดเนาะ
แม่น
ลูกเจ้าของ
เฮ็ดได้ซะ มันติดแหละ
แม่น
มันเป็นแหละ
เนาะพี่น้องโอ้ย
แม่น
แต่อีตนเพิ่นเนาะ คันสิเว้าแล้วก็ฮู้เท่าบ่ถึงการ ถืกตั๋วถืกหลอกเด้อพี่
โอ้ย
เรียนแล้วก็ได้ยา
อ่านได้เขียนออกอยู่บ่
ได้อยู่ อ่านบ่ได้เขียนออก
อ่านไทยก็ได้
ได้
เคยไปทำงานเมืองไทยอยู่บ่เนาะเคยจักเทื่อนะ
บ่ น้องใหญ่มากอะอยู่บ้านนำพ่อนำแม่
ก็บ่ได้ไปไส
บ่ น้องยังบ่ได้ไปไส
แต่กี้จะไปเที่ยวกับไผแต่กี้
น้องก็บ่ได้ไปเด้ ถามว่าออกงานวันเกิดก็ออกไปกับหมู่
เทื่อเดียวหั่น
โดย แม่น
เพราะแต่เก่ากับเซากึมก็อยู่บ้านเดียวกันอยู่พี่น้องค่ะ แต่บ่ค่อยเห็นจักเทื่อเนาะ แบบยังไงเขาขึ้นใหม่แล้วก็บ่ค่อยไกล บ่ค่อยเห็นไกลทางขึ้นไปทางเหนือเนาะพี่น้อง ประมาณ 3-4 หลักห่างกันก็บ่ค่อยเห็นเพิ่นจักเทื่อนะ เพิ่นก็สิบ่ค่อยมักไปเที่ยวไปเล่นปานใด แม่นบ่เนาะ
โดย แม่น น้องก็ได้ยิน
แต่อีตนน้องพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเนาะ อยากฝากถึงเตือนสติผู้หญิงเฮาเนาะพี่น้อง ที่เบิ่งคลิปน้องอุบลอยู่ ให้มีสติว่าเฮาเป็นผู้หญิง เฮาต้องสิกินเหล้ากินเบียร์ก็กินได้ แต่ว่าให้มีสติในการที่ว่าป้องกันตัวเอง
นั่งเฮ็ดหยังกันนะพี่น้องพุ้น สบายดีเจ๊บัว
ได้แล้ว
ป้าของน้องอุบล โอ้ สบายดีเด้อป้าก้าน
เออ
อายุเท่าไหร่แล้วป้าก้านนี่
เอ้ย 30 ปลายไปแล้ว
30 ปลายพุ่นนะ เพิ่นก็โสด ยังโสดอยู่เนาะ แม่นบ่
ก็โสดแล้ว
30 ปลายบ่ ปลายมันน่ะ จักปีปลายมันน่ะ 39 บ่
จักแล้ว
เพิ่นก็อยากอาย เพิ่นบ่เคยเข้ากล้องเลย แม่พี่น้องเนาะ
สาวโสดประจำหมู่บ้านเนาะ
มาถามความรู้สึกของเพิ่น เพิ่นก็ว่าเสียใจอยู่หั้นแหละ เพิ่นว่าที่ว่าผู้ชายบ่รับผิดชอบน้องอุบลเนาะ
บุญไปนั่งพักไป
มีการสาวบัวกับสาวลายเนาะ กับสาวบุญตา สาวทองเนาะ สบายดีเด้อเนาะ เพิ่นสิมาให้กำลังใจน้องอุบลบ่เนาะ
มาให้กำลังใจป้า ข่อยเบิ่งคักแล้ว
ใจป้าเนาะ ยืน
แม่น
ใจป้าเพิ่นเนาะ จังใดก็เลี้ยงไปแน่เนาะ น้องป้าเนาะ สาวเนาะ เอิ้นสาวเนาะ เอิ้นว่าสาวก้าน
ให้เอิ้นสาวหรือเอิ้นป้า
ป้าก็ได้
อ๋อ ป้าเนาะ
ป้าก้านนี่ยังบ่เคยมีครอบครัวจักเทื่อบ่
บ่
อ๋อ โอ้ เฮ็ดอีหยังหูดังนั่น
ป้าก้านบ่เอาบ่ หรือว่าจังใด อยากอยู่เป็นโสด
สิเอานะ
หืม
สิมีไผเอา
เอ้า ยันว่าตอนที่เจ้ายังสาว
ก็บอกทางสาวลายเพิ่นแน่ หาให้แน่ล่ะ
ป้าก้านอยากได้อยู่บ่
เดี๋ยว ได้ไว้จะเอานั่น
แล้วแต่ว่าอยากได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
เพิ่นก็มาแล้ว อยู่นำพ่อนำแม่ เฮ็ดเวียกหยังก็บ่ได้
เป็นหยังจังว่าบ่ได้
เอ้า มันเฮ็ดเวียกบ่ได้
เป็นหยังคือว่ามีตีนมีมืออยู่ โอ้ เจ็บหั้นเจ็บนี่
เออ
เป็นโรคหยัง ไปกวดเบิ่งอยู่บ่
ไปกวดเพิ่นว่ากระเพาะ
กระเพาะ
ลำไส้
กระเพาะลำไส้ มันเป็นอาการแบบใด
อ่ะ มันฮ้อน
โอ้ ฮ้อนท้องเลย ขึ้นใส่ฮูคอบ่
เออ มันแน่นนะเอิก
คือบ่ได้เฮ็ดหยังเลยคุมื้อนี้นั่งอยู่ซื่อ
นั่งอยู่ซื่อ ย้ายงัว
โอ้ นั่งอยู่ซื่อบัดย้ายงัวฟังยากเด้
เอา ย้ายงัว
โอ้
นำเดิ่นเด่นนี่แล้ว
พอดีแล้วหลานนั้นน้องอุบลออกมา ให้เอา สิเอาได้อยู่บ่
เอาบ่ได้ก็แม่นแล้ว
เอ้า เทื่อแม่กับเพิ่นก็ไปหาเงินหาคำได้ว่ายังน้อยยังหนุ่ม
กับป้าก้านนะสิเรียกเนาะแม่เฒ่าแล้วบัดนี้ ก็สิได้เป็นแม่เฒ่าคนแล้วบัดนี้
บ่ทันได้ไปดอก เพิ่นยังน้อย
เพิ่นสิมักยิ้มเนาะ ป้าก้านนี่ สาวก้านเนาะ เพิ่นทันได้มีผัว
เอิ้นป้าเนาะ
แล้วเราบอกว่าสาวก้านนะว่า
โอ้ สาวก็สาวซะ
เพิ่นก็ยังสาวอยู่ 30 ปลายปีอะ
39 บ่ คันว่ามีบ่าวพ่อฮ้างพ่อหม้ายอายุ 50 60 ป้าก้านกะ
บ่ปฏิเสธเลย แม่นบ่ หาให้แน่เด้อ
สาวบัวพี่น้องเอ้ยนะ เพิ่นอยากได้แฮง
สาวบัวนะพี่น้องเนาะ
ปฏิเสธเลยเพิ่นว่า
บ่ ตอบแทน ตอบแทนเพิ่นเนาะ
เพิ่นก็เสริมความงามตลอดเลยพี่น้อง
ทางสาวก้านเพิ่นก็ว่าเพิ่นเจ็บเป็นเนาะ เพิ่นก็ไผเด้สิมาเอาเพิ่นว่า เออ เนาะ ยังน้อยยังหนุ่มอยู่ 30 ปลายปีหนึ่งก็มีอยู่สาวก้านเลย
แต่ว่าเพิ่นเป็นคนตัวอวบเนาะ
เพิ่นเป็นคนตัวอวบ อีกอย่างเพิ่นก็บ่เคยไปสลิสะแลนว่าเคยไปหาฟ้อนหารำจักบ่ อยู่แต่เฮือนบ่จัก
ไปไส
บ่ได้ไปไสบ่ เพิ่นก็เป็นกุลสตรีเด้พี่น้องเอ้ย แม่นบ่ว่าสาวว่าบ่ถืกบ่
แต่เก่าคือว่าหาหน่อไม้ขาย หายานาง หาผักขายบ่ยามนี้นะ ยาและขายนะ แต่เก่าขายจิหล่อเนาะ
เพิ่นไปไสบ่ได้เพิ่นว่า
ทางเฮือนทางซานของน้องอุบลเพิ่นเนาะ ก็ติดกับทุ่งไร่ทุ่งนา ทางสาวกึมเพิ่นก็ยังโอ้ลมกับน้องอุบลเพิ่นอยู่ ทางสาวบัวเพิ่นก็รอคิวเข้าไปถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ มามื้อนี้ก็มาก็มีเจอยูทูบเบอร์หลายคนเนาะ สาวตาแน่เนาะ สาวบัว ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเฮือนอุบลก็ติดทุ่งนาเนาะ ทางนั้นก็จะเป็นทางค่อยๆ พุ้นเนาะ ตอนนี้ก็บรรยากาศค่อยค่ำยามแลงลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะฝากเงินมาซื้อนมให้น้องอุบล และก็มีหมากไม้เนาะ ก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ ที่ว่าเพิ่นเป็นห่วงน้องอุบลเนาะ มาให้กำลังใจน้องอุบลเนาะพี่น้อง ກະທາງແມ່ເพิ่น แม่เฒ่าเพิ่น ป้าๆ อาวๆ เพิ่นก็มานั่งเป็นกำลังใจอยู่เนาะมื้อนี้
มันบ่เจินคือตาฝั่งเซ มันบ่เพคือจั่งตาฝั่งห้วย
ทางสาวกึมเพิ่นก็มาเว้าหลิ้นกับน้องอุบลเนาะ เพราะว่ากะสาวหลายก็มาเป็นครั้งแรกเนาะ กะสิบ่ค่อยฮู้เรื่องราวปานใดเนาะ แต่ว่า FC บางท่านกะเห็นจากหลายๆ ช่องแล้วเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเนาะ ถ้าว่าผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัย FC เบิดสู่ผู้สู่คน สิได้จบไว้ส่ำนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี